หลายคนนะครับที่เวลาผมฟังคำอธิบายนะครับจากนักข่าวก็แล้วแต่หรือว่าจากนักวิเคราะห์ทางเศรษฐกิจ หรือนักวิเคราะห์ทางเกี่ยวกับตลาดหุ้นเนี่ยก็จะทุกเช้านะครับเราจะได้ยินกันว่า DowJones ปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่ Nasdaq นะครับปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่แล้วก็ S and P ห้าร้อย ตอนแรกก็มีความสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะ DowJones นี่คือดาวดาวอะไรครับคืออ่าดูฤกษ์ DowJones เหรอหรือตอนเด็กๆก็บางทีก็มีแบบว่าเอ๊ะอ่าอย่าง S and P ห้าร้อยเนี่ยคือเขาเขาเป็นร้าน S and P หรือเปล่านะครับนี่ก็ ไม่ใช่นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แล้วทีนี้หลายครั้งเนี่ยที่แม้กระทั่งนักลงทุนด้วยกันเองนะครับที่ผมได้ยินมานะครับมีคนมาถามผมเหมือนกันว่า ตลาด DowJones อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตลาด S and P ห้าร้อย อยู่ที่เท่าไหร่นะครับต้องเคลียร์คำนี้ก่อนซึ่งเราใช้ผิดแล้วก็หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดกันเยอะมากนะครับต้องบอกว่าเยอะมาก อธิบายอย่างนี้ครับ DowJones กับ S and P ห้าร้อย ไม่ใช่ตลาดหุ้นนะครับไม่ใช่ตลาดหุ้นของอเมริกานะครับต้องทำความเข้าใจก่อนมันคือค่าดัชนี ของตลาดหุ้นนะครับโดยมาตรฐานเนี่ยเขาถูกจัดตั้งขึ้นมาโดยผู้เชี่ยวชาญทางการเงินหรือนักพิมพ์นิตยสารเกี่ยวกับการเงินนะครับจากสมัยก่อนเวลาเรามีบทวิเคราะห์ดัชนีคืออะไรนะครับดัชนีคือตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัดเช่นผมบอกว่าจากบ้านผมนะครับไปที่ทำงานโดยสภาวะปกตินะครับขับรถไปใช้เวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับซึ่งผมก็ทำอย่างนี้ตลอดเวลาเป็นดัชนีทีนี้ผมก็มีคำถามมาว่าเอ๊ะมันจะมีวิธีการไหนที่วัดว่าถ้ารถไฟฟ้าเสร็จผมจะสามารถไปได้ไปถึงที่ทำงานผมได้เร็วกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นะครับปรากฏว่าพอรถไฟฟ้าเสร็จผมไปถึงที่ทำงานผมในห้าสิบนาทีเนี่ยครับคำว่าดัชนีก็คือตัวชี้วัดถึงมาตรฐานเพื่อให้เราเห็นภาพรวมบางอย่างนะครับในตลาดหุ้นก็เหมือนกันเวลาเขาใช้เขาจะไม่เรียกว่าหุ้นปตท.ขึ้นหุ้น ซี พี โอ ลงหุ้นบางจากขึ้นหุ้นบ้านปูคงที่เขาจะมองเป็นภาพรวมของตลาดเพื่อจะบ่งบอกถึงสภาวะของตลาดหุ้นในตอนนั้นทีนี้แล้วดัชนีตัวนี้เนี่ยเอามาจากตรงไหนในการวัดนะครับถ้าเปรียบเทียบมันก็คล้ายๆโพลนะครับซึ่งถามว่าเอาตัวไหนมาการวัดก็แล้วแต่ standard นะครับย้อนกลับมาที่ตลาดหุ้นก่อนนะครับถ้าเป็นตลาดหุ้นบ้านเราเราก็จะคุ้นเคยกับตลาดที่ชื่อว่าเซ็ตนะครับหรือตลาด เอ็ม เอ ไอ นั่นเองก็คือเซ็ตใหญ่ไมเล็กนะครับ แต่ในอเมริกานะครับตลาดหุ้นเขาจะมีอยู่สองตลาดก็คือตลาดที่ชื่อว่านิวยอร์กนะครับหรือ เอ็น วาย เอส อี ย่อมาจาก New York Stock Exchange นะครับกับตลาดที่เกิดขึ้นที่หลังนิวยอร์กตลาดหุ้นนิวยอร์กก็คือตลาดชื่อว่า Nasdaq นะครับอันนี้จะเป็นตลาดหุ้นตัวเล็กซึ่งจะเน้นเทคโนโลยีถามว่าจริงๆเขาเน้นเทคโนโลยีไหมไม่ใช่เลยต้องบอกก่อนว่า Nasdaq เนี่ยเกิดมาตามหลังนิวยอร์กเพราะว่านิวยอร์กเมื่อก่อนเนี่ยพอเกิดขึ้นมาปุ๊บบริษัทใหญ่ๆก็จะอยู่ในตลาดหุ้นนิวยอร์กหมดทีนี้มันมีหุ้นตัวเล็กๆบางตัวซึ่งก็ต้องการเข้าตลาดหุ้นไประดมทุนเหมือนกันก็จะเข้ามาในตลาด Nasdaq คล้ายๆกับตลาดใหม่ของเราเองแต่ทีนี้เมื่อก่อนต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ได้บูมบามเพราะว่ามันไม่ได้มีสินทรัพย์เป็นตัวเป็นตนเหมือนตอนนี้นะครับตอนนี้โหตลาดหุ้น Nasdaq มันโตเพราะว่าหุ้นเทคโนโลยีมันใหญ่ไม่ว่าจะเป็น Amazon Facebook นะครับ ตัว Alphabet นะครับหรือ Google นะครับเนี่ยหลายๆตัวเนี่ยพอมูลค่ามันสูงขึ้นเห็นไหมครับมันจะทำให้ตลาด Nasdaq เนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับทีนี้ผมมาย้อนกลับมาพูดถึงเรื่องดัชนีก่อนโอเคเรารู้ไปแล้วนะครับว่าตลาดหุ้นในอเมริกามีสองตลาดก็คือนิวยอร์กแล้วก็ เอส แอนด์ พี เอ้ยโทษทีครับนิวยอร์กแล้วก็ Nasdaq นะครับเขาก็เลยก่อนหน้านี้เขาก็เลยมีนักนิยศาสตร์ทางการเงินนะครับก็เอาทำการตรวจวัดทำไงให้คนเนี่ย ไม่ต้องสับสนเอ้ยวันนี้ตลาด Nasdaq ขึ้นวันนี้ตลาดนิวยอร์กลงนะครับเขาก็เลยบอกว่างั้นดำทำดัชนีวัดตลาดหุ้นของอเมริกาเลยโดยเริ่มจากตัวที่ชื่อว่า DowJones นะครับเป็นดัชนี DowJones อันนี้ก็เกิดโดยการที่เขาอ่ะจะเลือกหุ้นตัวใหญ่นะครับสามสิบตัวนะครับหรือเราเรียกหุ้นบลูชิพเนี่ยสามสิบตัวมานะครับซึ่งเขาจะใช้หลักการว่าเลือกจากตลาดหุ้นนิวยอร์กมายี่สิบห้าตัวแล้วก็ Nasdaq มาห้าตัวนะครับซึ่ง ในตลาดนิวยอร์กก็มีอยู่หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Johnson แอนด์ Johnson พวก ไอ บี เอ็ม นะครับหรือเมื่อก่อนดังๆก็จะเป็น เจ พี Morgan หรือจะเป็น Coca-Cola McDonald พวกนี้ครับก็จะคืออยู่ในตลาดหุ้นนิวยอร์กนะครับส่วนตลาดหุ้นที่เป็น Nasdaq นะครับตัวเป้งๆก็จะมีพวก เฟซบุ๊กนะครับพวก Amazon พวก Google นะครับหรือ Cisco นะครับ Intel นะครับพวกนี้ก็จะอยู่ในตลาด Nasdaq Nasdaq นะครับซึ่ง Dow Jones เขาจะเอานิวยอร์กยี่สิบห้า Nasdaq ห้านะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบมาทำเป็นมูลค่าขึ้นมาว่าถ้าเกิดหุ้นสามสิบตัวนี้ขึ้นดัชนีก็จะขึ้นลงก็จะลงนะครับแต่ทีนี้นะครับดัชนีการวัดของตลาด DowJones เนี่ยเขาจะชอบวัดที่มูลค่าของราคาหุ้นมากกว่านะครับทำให้ทำให้ ราคาหุ้นตัวไหนเนี่ยที่สูงนะครับก็จะ บ่งบอกได้ว่าวันนั้นอ่ะหุ้นขึ้นถ้าราคาหุ้นตัวนั้นลดก็คือมูลค่าของตลาดลดนั่นเองนะครับนี่ก็เลยเป็นเหมือนกับว่า เป็น ข้อที่ทำให้พวก Facebook พวก Amazon เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปในตลาดพวกนี้ได้หรือ Google หรือแม้กระทั่ง Berkshire Hathaway เพราะว่าราคาหุ้นนี้ไม่ได้ถูกแตกพามามันเลยทำให้มูลค่าของหุ้นราคาหุ้นเนี่ยสูงนั่นเองกับมาตรฐานตัวหนึ่งก็คือดัชนีตัวนึงก็คือ S แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็คือย่อมาจาก Standard and Poor ห้าร้อย ชื่อก็ตรงตัวนะครับก็คือว่าเอาหุ้นห้าร้อยตัวทั้งสองตลาดเลยทั้ง Nasdaq แล้วก็ทั้งนิวยอร์กเลยมารวมกันนั่นเองแล้วก็ ใช้โดยการดูมูลค่าของทางการตลาดของหุ้นแต่ตัวนั้นๆแล้วก็รวมถึงสภาพคล่องคัดเข้ามาห้าร้อยตัวนะครับแล้วก็ทำการวัดโดยใช้มูลค่าทางการตลาดจะไม่ใช่ใช้ราคาหุ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจาก DowJones คือใช้ห้าร้อยตัวเลยนะครับกับดัชนีตัวหนึ่งที่เราได้ยินกันตอนหลังบ่อยคือดัชนี Nasdaq นะครับก็ตรงตัวเลยก็คือวัดที่ตลาด Nasdaq นั่นเองซึ่งอย่างที่ผมบอกไปคือนิวยอร์กกับ Nasdaq เป็นตลาดของสหรัฐก็รวมแล้วนะครับสองตลาดนี้รวมๆจะมีบริษัทอยู่ประมาณสักน่าจะเกือบ ห้าพัน กว่าถึง หกพัน นะครับซึ่งตอนนี้ Nasdaq ก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับอยู่ที่ สามพัน กว่า สี่พัน เลยเพราะว่าเป็นหุ้นตัวเล็กๆแล้วก็เป็นหุ้นเทคโนโลยีนั่นเองนะครับผมสรุปอย่างนี้นะครับว่าถ้าคุณต้องการดูภาพรวมของตลาดอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับเป็นความคิดส่วนตัวนะครับถ้าคุณต้องการดูภาพรวมของตลาดให้กว้างก็แนะนำว่าดูที่ S and P ห้าร้อย นะครับถ้าต้องการจะดูหุ้นขนาดใหญ่หรือหุ้นบลูชิพสภาวะหุ้นบลูชิพเนี่ยเพราะว่าอย่างตลาดเซ็ตไทยก็เหมือนกันเวลาที่หุ้นขึ้นหุ้นลงเนี่ยถ้าหุ้นตัวใหญ่โตหรือ ขึ้นสูงนะครับก็จะฉุดดัชนีตลาดให้ขึ้นด้วยนะครับก็เหมือนกันถ้าเกิดต้องการจะดูหุ้นตัวโตนะครับบลูชิพของอเมริกาก็ดูที่ตลาด DowJones รวมถึงถ้าต้องการดูเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับหรือหุ้นตัวเล็กก็ดูที่ Nasdaq นั่นเองครับก็มาไขความข้องใจนะครับบางคนพูดผิดบ่อยๆกันมากเลยตลาด DowJones ตลาดเอ่อ Nasdaq ตลาด S and P ห้าร้อย ไม่มีนะครับเป็นดัชนีนะครับเป็นดัชนีนั่นเองนะครับครับก็โอกาสหน้าผมจะมาให้คลิปความรู้ดีๆนะครับคำแนะนำพวกนี้อีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับผมนิษณาถ กลิ่นทองคำ